สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PRODx Academy แล้ววันนี้เราจะมาทำผลงานชิ้นนี้กันครับ สวัสดีครับเนสนะครับ อี พี ที่ หกสิบสี่ เราก็จะมาสอนการทำ text แตกนะครับ ก็คือแตกเป็นแบบเหมือนกระจกเลยนะครับ อาจจะแตกรูปแบบอื่นก็ได้แต่ว่ากระจกน่าจะสวยสุดนะครับ วิธีไม่ยากครับ เราจะใช้ปลั๊กอินในโปรแกรมในการทำให้ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมันมีผลกับตัว text layer เดียวเลย ไม่ต้องไปเซตอะไรอื่นไม่ต้องมีแบบหลาย layer ให้มันยุ่งยากนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราพิมพ์ text ขึ้นมาก่อน อาจจะเป็นคำว่าอะไรก็ได้ให้อ่าสมมติว่าเป็นคำนี้นะครับ คราวนี้เราก็เซตตำแหน่งขนาดหรือว่าตำแหน่งจะไว้ตรงกลางซ้ายขวาด้านบนหรือว่าไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ คราวนี้ตัวปลั๊กอินเนี่ยมันจะอยู่ในโปรแกรมเราสามารถ search ได้เลยครับ มันจะชื่อว่า Shatter ครับตัวนี้ พอใส่ Shatter เข้ามามันก็จะเป็นแบบหน้าตาอย่างเงี้ยเหมือนแตกเป็นเสี่ยงๆอะไรเงี้ย มันจะเป็นตารางเหมือนอะไรสักอย่าง พอเรากด play เนี่ยมันก็จะแตกประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปปรับตรงเนี้ยในส่วนของ Effect Control เนี่ยครับ มันจะมี wireframe กับ force อยู่ใช่ไหม ซึ่งมันตั้งไว้ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป็น render เนี่ยเราก็จะเห็นรูปทรง text ที่เราเซตไว้ตอนแรกเลย มันจะแตกออกมาเป็นอย่างนี้ประมาณนี้เลย โอเค เพราะว่าสิ่งที่เขาได้ทำมาตั้งแต่แรกเนี่ยที่เขาเซตเป็น wireframe ไว้เพื่อให้คอมเราไม่กระตุกนะครับ แล้วก็ดูแบบ movement ของตัว shatter ว่ามันจะแตกไปในทิศทางไหนนะครับวิธีการเซตนี้ไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ shape ก่อนเลยครับ เปิด shape ขึ้นมาตอนนี้มันเป็น brick อยู่ใช่ไหมก็คือเป็นอิฐมันจะมีหลากหลายมากให้เราลองตั้งดู มีแตกเป็นทรงรูปไข่ก็มี แต่ว่าที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็น glass นะครับ จะเป็นกระจกอ่าจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งน่าจะแบบโอเคสุดแล้วแหละ work สุดแล้วแหละคราวนี้เราจะทำการเซต repeat ตัวเนี้ยให้มันแบบมีความเป็นแบบเศษเล็กๆ เยอะขึ้นนะครับ ประมาณสัก หกสิบห้า มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า พอเรากลับไปที่ render เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันจะสวยกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เซตตัวนะครับ ตัว repetition เนี่ยเป็น หกสิบห้า ใช่ไหม ตอนแรกมันเป็นเท่าไหร่นะ เป็น สิบอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันแบบว่ามันเป็นชิ้นใหญ่ไปอ่ะ หรือว่าถ้าใครชอบก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เซตเลยนะว่าอยากจะให้มันแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มมันเนี่ยเนี่ยครับ มันก็จะแบบเห็นไหม มันจะแบบเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ก็ลองลองเซตดูนะ ว่าแต่ละคนชอบแบบไหนก็จะประมาณนี้ แต่ว่าคราวนี้ปัญหาของมันอ่ะ คือมาถึงมันมันมันแตกเลยเว้ย มันไม่มีระยะเวลาให้คนอ่านว่ามันเป็นคำว่าอะไรอ่ะเพราะมาถึงมันแตกเลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอา layer เนี้ยกระเถิบมาสักวิหนึ่งก็ได้ แล้วเรา copy กด Ctrl D ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วเอา layer ด้านล่างเนี่ยไปไว้ช่องแรก ส่วน layer ด้านล่างเนี่ยเราจะให้มันเป็นเทคปกติเลยแบบยังไม่แตกนะครับ เราก็ลบ Effect Shatter ตัวนี้ออก มันก็จะ run เป็นตัวนี้ปกติใช่ไหมคราวนี้ให้เรามาหั่นตรงนี้ทิ้งครับครับหั่นตรงนี้ระหว่างรอยต่อ คือก้อนนี้มันจะไปชนกับก้อนนี้พอดี ถ้าเกิดว่าเราไม่หั่นตรงนี้ทิ้งเนี่ยพอมันแตกไปใช่ไหมไอ้ตัวก้อนล่างมันยังอยู่ ก็เลยต้องตัดเอาออกนะครับ คราวนี้เราจะมาที่ตรงนี้ระหว่าง layer สองกับ layer หนึ่งกด Ctrl Shift D เพื่อหั่นเป็น สองท่อน แล้วก็กด delete ตรงนี้ทิ้งไป เท่ากับว่าพอตัวนี้แตกก็คือจบเลย โอเค เราจะปรับตัวนี้เป็น render นะครับ มันก็จะมีเวลาให้คนอ่านวีหนึ่งแล้วก็แตก อ่ะประมาณนี้เราจะได้ชิ้นงานที่เป็น text ส่วนเรื่องการ setting หรือการประยุกต์อะไรเนี้ยก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับว่าแต่ละคนความชอบมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละก็ลองปรับรูป shape อาจจะเป็นรูปอื่นหรือว่าอาจจะเซตรูปทรงหรือว่าเซตชิ้นส่วนให้มันแบบใหญ่ขึ้นหรือน้อยลงก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย week นี้ก็จะเป็นการสอนแค่นี้ครับแล้วเดี๋ยว week หน้ามาเจอกันว่าเราจะเอาอะไรมาสอนขอบคุณครับ